พุธกลางคืนพิมพ์แปดครับ ในไพ่ใบนี้มีสถิติในการถูกลอตเตอรี่อยู่บ้างนะครับตำราอื่นว่าไงไม่รู้ตำราผมบอกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บอกถึงบุญเก่าบุญที่เคยทำบุญทำทานโดยไม่หวังผลตอบแทนอาจจะส่งผลให้คุณมีโชคลาภได้ ภายในสามงวด ลอตเตอรี่นี้ วันที่หนึ่งวันที่สิบหกและก็วันที่หนึ่ง หรือหรือถ้าคุณถูกอยู่บ่อยๆ ก็จะถูกอีก ถ้าคุณไม่เคยถูกเลยติดปลายนวมสักนิดหนึ่งอย่าซื้อเยอะนะเพราะมันเป็นการทดสอบก่อนนะเฉพาะคนที่มาเห็นขอให้มีโชคครับพุธกลางคืนหรือพุธกลางวันก็ได้ครับ นะครับเห็นไหมบอกแล้วว่าอย่าซื้อเยอะได้ไพ่สองเหรียญเห็นไหมถ้าซื้อเยอะอดนะเนี่ยนะครับ อืม ไม่ต้องหวังด้วยนะไม่ต้องคิดไม่ต้องหวังด้วยนะอย่าหวังนะอย่าหวังนะพุธกลางคืนนะแก้เคล็ดนะแก้เคล็ดนะอ่า โอเค ขอให้ได้เงินก้อนการหมุนเวียนเงินดีเงินรับเข้าจ่ายออก มีโอกาสกินของอร่อยได้กินอาหารทะเลได้กินของอร่อยอร่อยตามรีวิวหรือช่างสรรหามากิน <laughs> สัปดาห์นี้พุธกลางวันหรือพุธกลางคืนเนี่ยบอกไว้เลยว่าสรรหาของกิน นะครับ วางแผนเรื่องการกินหรือยังเรื่องเมนูเนี่ยนะจะดื่มจะกินจะนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับระวังเครื่องมือสื่อสารมีปัญหานะครับ Wi-Fi เครื่องมือสื่อสารโทรศัพท์คอมพิวเตอร์โอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยมันแฮงก์หรือว่า มันล่าช้าหรือว่ามันติดขัดตรงไหนเครื่องมือสื่อสารนะครับบางคนระบบไฟฟ้าน้ำประปาที่บ้านมีปัญหา เข้าไปใหญ่เลยก็มีนะครับนะครับชาวราศีเอ้ยไม่ใช่ราศีชาวพุธกลางคืนสัปดาห์นี้นะ อืมแต่งตัวสวยๆเอาเคล็ดหน่อยนะวันที่หนึ่งวันที่สองนะ วันที่หนึ่งวันที่สองขอให้ได้งานดีเงินได้ นะครับในเกณฑ์ชะตาของคุณได้ไพ่สองดาบ ความขัดแย้งกับคนขัดแย้งถ้าเกิดว่าคุณขัดแย้งกับผู้ร่วมงาน ขัดแย้งกับเจ้านายหรือขัดแย้งกับใครก็แล้วแต่เพื่อนฝูงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะครับบอกได้เลยนะครับว่าสัปดาห์นี้ ถ้าเราพูดเยอะหรือเราฟังข้อมูลแล้วส่งต่อเยอะๆเนี่ยมันจะบานปลาย มันจะกลายเป็น แบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่าหรือคุยกันทะเลาะกัน จนเซ็งไปเลยระวังวงแตกเพราะคำพูด นะครับและก็อย่าเชื่อใจคนที่สนิทหรือคนใกล้เขาพูดต่อ โดยอ้างชื่อเรา นะ เออเพราะนั้นช่วงนี้สัปดาห์นี้ระวังคำพูดไพ่ชัดเจนมากระวังคำพูด นะครับใครมีแม่ นะครับ อาจจะเคืองกันนะอาจจะเคืองกับแม่ ถ้าไม่มีแม่อาจจะเคืองกับพี่สาว อันนี้เป็นเพศหญิง เพราะว่าในเกณฑ์ชะตาของพุธกลางวันกับพุธกลางคืนเนี่ยมีดวงชะตาที่จะเคืองกับเพศหญิง รุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นอะไรก็ได้นะครับ รุ่นพี่รุ่นน้องหรือญาติหรือแม่เนี่ยมีโอกาสเคืองกัน ก็เตือนไว้ก่อน อันนี้มาฟังแล้วมันจะได้ผ่อนคลายลงมานะครับ ส่วนเรื่องการเงินนะครับ ถ้าคุณกำลังรอฟังข่าวเรื่องการเงิน รอฟังข่าวเรื่องการงานเนี่ย จังหวะดีๆมันอยู่ในวันที่ หนึ่ง สอง สี่ ห้า มีอยู่ประมาณนี้ นอกนั้นเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยดีนะครับ ในเกณฑ์ชะตาเวลาไพ่สองดาบมาเนี่ย นะ ถ้าเป็นเรื่องของเหตุบ้านการเมืองหรืออะไรก็ตาม นะ มันแปลว่ามันจะสงบลง จะสงบลง ถ้าคุณมีปัญหากับใครอยู่ มันก็จะสงบลง แต่มันเป็นการสงบแบบไม่ถาวร ไม่ใช่แบบ ไฟดับไปเลย มันยังมาคุมาคุอยู่ นะครับ ดังนั้น ก็เป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่นัก เออ เอ้า ทำไมไปทายแบบนั้นได้ อ้าว ก็เปรียบเทียบเป็นชีวิตคนก็หมายความว่าเจ้าชะตายังได้ไพ่เจ้าหญิงอยู่ สถานการณ์ตอนนี้เป็นเจ้าหญิงนั่งนิ่งๆไว้ นะ ถ้าใครทะเลาะกันอย่าเข้าไปยุ่ง นั่งดูนั่งอยู่บนภูดูหมูกัดกันนะ ชาวรา เอ่อ ชาวพุธกลางคืน สัปดาห์นี้ระวังเรื่องน้ำหนักตัว เจ็บหน้าอก เจ็บตาของที่เป็นคู่อะตา เหงือกฟัน หน้าอก ทรวงอก มือ เนี่ย มือสองข้าง นิ้วล็อก มือ เข่า แล้วก็ข้อเท้า หรือเท้าสองข้าง อะไรก็ตามที่มันเป็นคู่คู่ในร่างกายเราเนี่ย คุณจะ จะเจ็บ อ่า ลองดูว่าผมทายถูกไหมนะ ลองดูที่ว่า นี่ ถ้าเจ็บอยู่แล้ว เราก็ดูแลมันหน่อย แต่ถ้ายังไม่เจ็บดูซิว่า เออ เป็นไงบ้าง นะครับ เออ ปวดเมื่อยสายตา ปวดฟัน ปวดเหงือกสายตา ปวดบ่า ปวดไหล่ ต้นคอ มือ นิ้ว อะไรเนี่ย บางคน บางคนก็มีโอกาสที่จะต้องรักษาตัวก็รักษาซะ ก็จะดี จะได้ จะได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เกณฑ์ชะตาก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร นะ ถ้าเกิดว่ามีการคาดหวังว่าจะได้เงินสักก้อนหนึ่งจะได้ด้วย แต่เพียงแต่ว่ามันจะไม่ค่อยพอ ได้มาแล้วมันก็จะพร่อง ได้มามันก็จะหมดลงไป เกณฑ์ชะตาเรื่องความรัก ไพ่ของความรักสำหรับคนพุธกลางคืนที่มีแฟนแล้ว ความคนรักเนี่ยหันหน้าเข้าหาเรา เขายังห่วงใยแคร์เราอยู่ นะครับ คุณกับเขาจะคุยกันเรื่องของการเดินทาง ไปเมื่อไหร่กลับเมื่อไหร่ นะ เงินพอไหม ได้เงินตรงนี้ได้ไหม ขอเงินตรงนี้ได้ไหม เอาเงินตรงนี้มา เอางานตรงนี้มาให้ได้เงินตรงนี้ อะไรประมาณนี้ นึกออกไหมตัวเอง เออ แต่คนรักของคุณก็ต้องระวังสุขภาพด้วย คนรักของพุธกลางคืนนะ คนที่อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย พุธกลางคืนนะ คนรักของคุณอยู่ๆก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผิวหนัง นะหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเดินเหิน การรับรู้ต่อมประสาทต่างๆพวกนี้เขาจะมีปัญหาอยู่คุณก็ดูแลเขาหน่อย นะครับโดยเฉพาะคนที่เพิ่งไม่สบายมานะครับยกคนที่เลิกกันหรืออยู่กันเพราะลูกเพราะหน้าที่เพราะสังคมมันแปลว่าห่างแต่มันมีโอกาสที่จะได้คุยกันมันเป็นการคุยเกี่ยวเรื่องเงินเป็นการคุยเกี่ยวเรื่องภาระที่ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นี่ผมแบ่งสถานะไว้นะต่อไปคนโสดคนโสดคนม่าย มีเกณฑ์ชะตาที่ต้องดูแลคนในครอบครัวคนแก่พ่อแม่หรืออะไรประมาณนี้ จนกระทั่งคิดว่ายังไม่อยากจะสนใจใครในช่วงนี้ใจของพุธกลางคืนคิดถึงเรื่องเงิน เงินกู้เงินยืม เงินช่วย นะครับ เงินที่จะต้องนำมาใช้ เพื่อช่วยเหลือคนอื่นเงินประมาณนี้นี่ประมาณนี้ เผลอๆบางคนมายืมตังค์เราด้วย <laughs> หรือเราจะไปยืมใครก็เหมือนกัน ต้องถ้าเราจะไปยืมใครเราก็กลัวเสียเครดิตเขาจะมายืมเราไม่ได้เราจะโดน นั่นเราจะเสียเอ่อเขาจะเสียเครดิตกับเราวิธีแก้เคล็ดสัปดาห์นี้เมื่อได้ไพ่ใบนี้แปลว่าทำบุญและทำบุญกับใครไม่ต้องทำบุญกับพระนะทำบุญกับประชาชนผู้ด้อยโอกาสลำบากยากไร้ผู้ประสบอุทกภัยตำรวจทหาร ทำเลย ทำเท่าไหร่ล่ะสิบสองบาทมีให้มีเลขสิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบ สิบสองบาท อะไรประมาณนี้แล้วแต่ จะทำสองร้อย สามร้อยก็ได้ลงท้ายด้วยสิบสองบาทนะครับผมทำครับผม อ่ะสีเสริมดวงชะตาสัปดาห์นี้บอกไปเลยสีครามกับสีดำ ใช้ได้ แล้วก็เปลี่ยนแนวสักนิดหนึ่ง นะครับ สัปดาห์นี้สีขาวและสีแดงองุ่นเป็นสีนำโชคของคนวันพุธกลางคืน สีเทาด้วย สีเทาด้วยนะครับ สื่อนำโชค นะครับ ซื้อลอตเตอรี่สัก สามงวดดูที่ว่าเป็นไงไม่ต้องเยอะอย่าซื้อเยอะนะบอกไว้เลยนะ นอนเฉยๆก็ถูก ถ้ามันจะถูกเพราะมันไม่การันตีว่าจะถูกนะมันมีไพ่ดาบไพ่แคล้วคลาดมา อ่า ซื้อนำโชคเนี่ยอายุคุณเนี่ยแหละเลขอะไรก็ได้ที่คุณนึกขึ้นมาเอง เลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ นะครับสัปดาห์นี้มองดูเหมือนจะขยัน เหมือนจะกระตือรือร้น นะครับสมมติว่าคุณเป็นนักขายเนี่ยคุณจะขยันมากเลยแล้วเคาะราคานะต้องเสนองานอะไรเงี้ยปรากฏว่าราคาไม่ลงตัวเว้ย คุณจำคำทำนายผมไว้โดยเฉพาะคนที่เป็นนักขายระวังผิดพลาดเรื่อง ค่าโสหุ้ยค่าต้นทุนและราคาระวังเรื่องนี้นะดังนั้นเวลาจะโอนตังเวลาติดต่อเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องเสนอราคาอะไรต้องรอบคอบ ให้ชัดเจนก่อนค่อย approve ไปโอเคไหมนะครับ จะมีงานด่วนเข้ามามีการเดินทางและซื้อขายแบบเร่งด่วนเข้ามาวันที่ดีคือวันที่หนึ่งและสองวันที่สามไม่ค่อยดีหงุดหงิดใจคุยโทรศัพท์เสียลม นะวันที่สี่ ห้าดีเรื่องเงินเรื่องการเจรจาเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการค้าขาย นะครับวันที่หกที่เจ็ด <laughs> ไม่ค่อยดีสุขภาพจิตสุขภาพใจนะครับแล้วก็พูดจาอะไรก็แม่ วงมันจะแตกซะนะวันที่เจ็ด วันที่หกกับเจ็ดเนี่ยไม่เหมาะไม่เหมาะสำหรับการเจรจาเรื่องสำคัญ นะครับโอเค นอกนั้นไม่เป็นไรครับเกณฑ์ชะตาเนี่ยเหมือนจะดีนะเขาเรียกบุญเก่าคุ้มครองไว้ นะครับดังนั้นก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยให้พิมพ์คำว่าร้ายกลายเป็นดีมีโชค นะหรือพิมพ์คำว่ามีโชคสั้นๆก็ได้นะครับ สีบอกไปแล้วเลขหน้าไพ่สาม สอง หนึ่ง เก้า